กู้โลก แล้วก็งงใช่ไหมล่ะคะว่าขยะพลาสติกอย่างขวดน้ำถุงแกงถุงก๊อบแก๊บที่เราใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันจะมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถบรรทุกรถอีแต๊กรถไถนาหรือใช้กับเครื่องจักรการเกษตรได้ยังไงมีคำตอบแล้วติดตามกันในตลอดกู้โลก ไปดูขยะก่อนเลยขยะเนี่ยนะคะเป็นปัญหาของหลายๆชุมชนเลยคุณผู้ชมอย่างที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราก็เช่นกันนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็เลยทำให้ทางด้านนายกัมปนาทชูสุวรรณนายกอบตเกาะขนุนแหละค่ะมีแนวคิดในการจัดการปัญหาขยะที่แต่ละวันเนี่ยจะมีมากถึงหนึ่งตันครึ่งเริ่มต้นจากให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มแยกขยะจากที่บ้านก่อนอย่างเช่นพวกขยะเปียกขยะเศษอาหารเนี่ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ส่วนขยะพลาสติกต่างๆเหล่านี้ก็เอามาส่งธนาคารขยะพลาสติกที่กองอาคารกองช่างอบตเกาะขนุนเขาจะนำมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงวิธีการก็จะเอามาตากก่อนแบบนี้แหละคุณผู้ชมเริ่มต้นขั้นตอนของการทำน้ำมันก็คือจะต้องเอาขยะที่ประชาชนบริจาคมาใส่เข้าเครื่องคัดแยกจากนั้นล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เครื่องสลัดแห้งหรือเอามาตากให้แห้งสนิทนะคะเพราะว่าถ้าหากขยะมันเปียกเนี่ยจะทำให้น้ำมันมีคุณภาพต่ำด้วยแล้วพอขยะแห้งทุกชิ้นเรียบร้อยปุ๊บก็จะนำมาใส่เครื่องอัดก้อนค่ะใส่เครื่องอัดก้อนเนี่ยใส่เข้าไปให้มากที่สุดอัดเข้าไปให้แน่นที่สุดนะคะแล้วแต่ละเครื่องเนี่ยแต่ละส่วนของเครื่องทำตัวเนี้ยมันจะมีน็อตใช่ไหมคะต้องบีบน็อตให้แน่นให้สนิทไม่ให้ไอน้ำเนี่ยออกมาจากนั้นนะคะก็รอค่ะรอให้เครื่องน่ะสกัดน้ำมันออกมาซึ่งก็จะได้น้ำมันหลายชนิดเช่นน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซิน แอล พี จี แต่ที่ได้เยอะที่สุดคือน้ำมันดีเซลนะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเอามาใช้ได้จริงอย่างพลาสติกชนิดอัดก้อนเนี่ยอัดให้ได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมจะสามารถสกัดน้ำมันได้ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งร้อยห้าลิตรทีเดียวทีนี้ถามท่านนายกว่าอุ๊ยวันหนึ่งเนี่ยทำได้กี่ลิตรคะนายกบอกว่าเคยลองทำสูงสุดแปดชั่วโมงจะได้น้ำมันสักหกสิบลิตรนะคะซึ่งคุณภาพของน้ำมันเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความสะอาดของขยะด้วยซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นพวกถุงแกงถุงก๊อบแก๊บเนี่ยโอ้โหทำน้ำมันได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะพอได้น้ำมันแล้วนี่เอามาใช้ประโยชน์ได้จริงไม่ได้เอามาทอดทอดมันนะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดเอามาทำเป็นน้ำมันสำหรับการทำครัวมาเป็นเชื้อเพลิงนะคะนอกจากที่จะใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงมาเป็นเอ่อน้ำมันแล้วเอามาใช้ในการเติมรถไถนารถอีแต๊กรถแบ็คโฮรถยนต์ดีเซลรุ่นเก่าๆใช้งานได้จริงดูสิโอ้โห สตาร์ทแล้วโอ้โหเครื่องติดดีทีเดียวนะคะแล้วไม่ใช่แค่พวกเครื่องจักรเครื่องยนต์เท่านั้นเนี่ยใช้กับเครื่องมือการเกษตรอย่างเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นน้ำหรือว่าใช้ในการเผาศพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้นายกกัมปนาทบอกว่าโครงการนี้เป็นการนำร่องก่อนนะคะตอนนี้มีเกษตรกรขอน้ำมันเนี่ยไปใช้ประโยชน์กันมากมายข้อดีก็คือลดรายจ่ายในชุมชนลดปัญหาขยะไปในตัวด้วยนะคะซึ่งนายกบอกอย่างนี้อีกว่าถ้าหากว่าได้รับงบประมาณมาเนี่ยก็น่าจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งตำบล ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมขาหน่วยงานไหนบ้านไหนที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานการจัดการขยะของอบต.เกาะขนุนแล้วก็ติดต่อนายกกัมปนาทได้โดยตรงนะคะหมายเลข ศูนย์ หก สอง ห้า สอง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานอีกหนึ่งองค์กรที่เอาขยะมาปรับเปลี่ยนแปรรูปให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าถ้าหากทุกพื้นที่ทุกชุมชนสามารถจัดการขยะของตัวเองได้แบบนี้เชื่อแน่เลยนะคะว่าปัญหาขยะก็จะหมดไปหรือว่าลดลงอย่างแน่นอนค่ะอ่ะ